สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ทักทายพี่น้องเพื่อนๆชาว Facebook และก็ YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้พาทุกคนมาอยู่ อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มาในส่วนของงานกล้องวงจรปิดครับ จะมาย้าย กล้องวงจรนะครับผมย้ายตำแหน่งนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนรหัส ตัว เครื่องบันทึกนะครับผมเพื่อ ความปลอดภัยนะครับผมในการดูออนไลน์นะครับผมก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็น ที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนู้นเป็นร้านค้าร้านจำหน่ายค่ะ ขายเสื้อผ้าเป็นของเบ็ด อ่าเบ็ดเตร็ดนะครับผม อุปกรณ์เป็นร้านจำหน่ายอ่า สินค้าหลายๆอย่างนะครับผม อันนี้ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราลงไปสอบถามคือเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม มาเปลี่ยนรหัสพอดีลูกค้ามีอยู่ตัว เครื่องบันทึกมีอยู่สอง สองเครื่องนะครับผมเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเครื่องก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าลูกค้าจะ เขาเรียกอะไรจะเปลี่ยนตำแหน่ง ในส่วนของตัวกล้องนะครับผม วันนี้เราก็เลยมาอีกวันหนึ่งนะครับผมมาเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับผมจุด ตัวกล้องวงจรนะครับผมเดี๋ยวไป ดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมเจอกัน
อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ มาย้ายกล้อง
อีกคลิปหนึ่งครับผม
หนึ่งตัวนะครับผมจากภายในบ้านนะครับผม ย้ายให้มาส่อง คนที่จะเข้ามาในบ้านนะครับผมเป็นร้านค้านะครับตอนนี้ย้ายเสร็จแล้วก็เหลือเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม งานของเราคือมันย้ายกล้องตัวนี้นะครับผม โอเคสวยงาม ประมาณนี้ครับ อันนี้งานแก้ไขนะครับผม ประมาณตัวนี้เป็นโครงเดิม ที่เคยติดตั้งไว้แล้วเดี๋ยวก็จะยึดให้น้องเขาหน่อยหนึ่ง เหมือนมันจะหลุดอะไรสักอย่างเดี๋ยวยึดให้มันแน่นๆหน่อยสักหน่อยหนึ่ง โอเคประมาณนี้ครับผม โอเคงานของเราวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มาย้ายกล้องแล้วก็เปลี่ยน อ่า username กับ password นะครับ เป็นกล้องของ ต้าหัวนะครับแล้วก็ย้ายจอมอนิเตอร์จอทีวีนะครับ นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บ่ายสองบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ พิกัดก็เป็นร้าน ร้านอะไร ร้านพรทวีทรัพย์นะครับผม บ้านอะไรเขาเรียก อยู่ทุ่งศรีอุดมนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานี บ้านอะไรจำไม่ได้แล้ว ลืมไปแล้ว โอเคครับผมก็ส่งงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาย้าย กล้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม ก็เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะไป กินชายสีบะหมี่เกี๊ยวก่อนกลับสำนักงานแล้วก็จะไปดูในส่วนของงานเนี่ยนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ